เงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า สาริกาบินมาบินมาร้องเพลงกังวาน มวลพฤกษาแย้มกีบรายรำเบิกบาน ต่างขับขานขับขานร้องเพลงอวยชัยให้กัน บึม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  บึมบึมบึม บึมบึมบึม พอนี้เป็นวันจันทร์ฉันต้องปลูกทานตะวันไว้รอบรอบบ้านพรุ่งนี้วันอังคารบ้านไม่รู้โรยฉันจะโปรยริมรั้ว ต่อมาก็วันพุธฉันจะปลูกสายหยุดไว้ตรงท้ายครัวพฤหัสได้ขนาดไปทั่วมองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ บึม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  บึมบึมบึม บึมบึมบึมพอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงมองหัวใจฉันขับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบานวันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลานดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญในวันอาทิตย์ บึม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  บึมบึมบึมโอเคเลือกแล้วบอกห้าเลือกแล้ว ผู้ชายที่ได้รางวัล ไอ้เคน ผู้หญิง